กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิรมลชัยงาม โค้ชกรีฑาภาค 4 จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ การอบรมครั้งนี้ก็สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับนั้นไปพัฒนานักกีฬาได้ทุกด้านเลยค่ะ เพราะการอบรมนั้นได้กล่าวถึง พื้นฐานสมรรถภาพหลักของนักกีฬาในเรื่อง speed power balance strength endurance อะไรได้ทุกด้านหมดเลยค่ะ ฉะนั้นเราสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้เนี่ยไปประยุกต์แล้วก็คิดแบบฝึก ซึ่งเราสามารถจะฝึกแล้วให้นักกีฬาของเรานั้น สามารถที่จะแก้ไขข้อบกพร่อง แล้วก็พัฒนาส่วนที่นักกีฬาของเรานั้นดีอยู่แล้ว ให้เพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกค่ะ การดูแลนักกีฬานี้ในช่วงนี้ค่อนข้างจะหนักใจ เพราะนักกีฬาช่วงหลังนี้ต้องดูแลใกล้ชิด เพราะว่ามีตัวองค์ประกอบอื่น มีปัจจัยอื่นที่จะทำให้เด็กของเรานั้น สู่การฝึกซ้อมเนี่ยน้อยลงนะสมาธิของการฝึกซ้อมน้อยลง ไม่ว่าจากเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นและสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่จะพานักกีฬาเราไป
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย